สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม DynaStones ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว MOBA PVP นะครับ ตอนนี้จะเปิดทดสอบอยู่บน store เกาหลีนะ ใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ตัวเกมนะตอนนี้เล่นได้เฉพาะ Android เท่านั้นนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศเลยดีกว่านะครับผมก็สำหรับเกมนี้จะเป็นแนว Battle Royale เลยนะครับ ก็คือตัวเกมเนี่ยจะให้เราเข้าไปอยู่ในแผนที่รวมกันทั้งหมด สามสิบ คนนะครับ โดยจะแบ่งเป็น สิบ ทีมนั่นเอง แล้วก็จะมีทีมทั้งหมด สาม คนนะครับ แต่ละทีมนะเออนะ ตอนนี้ก็เนี่ยครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ตัวละครที่ผมมีนะ อันนี้คือเอ่อผมสามารถกดเข้าไปเล่นได้นะครับ แล้วก็กดติ๊กเข้าไปที่ตัวละครอีกทีนึงเนี่ย มันจะเป็นหน้าเลือกตัวละครนะครับ ซึ่งก็ณตอนนี้ตัวละครอาจจะยังมีไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงทดสอบนะครับ ตัวที่มันมีเป็นสีๆแบบนี้ก็คือเราสามารถกดเอ่อเอาไปเล่นได้นะครับ ส่วนตัวที่มันแบบเป็นสีจืดๆจางๆเงี้ยนะครับ ก็คือยังไม่มีนั่นเองนะครับ ก็ต้องไปหามานะครับผมแค่นั้นเองนะ ถ้าเกิดเราจะเลือกตัวละครตัวไหนนะครับ แล้วก็แค่กดติ๊กที่ตัวละครตัวนั้น แล้วก็กดปุ่มอันล่างนี่ครับ นี่มันก็จะได้ตัวละครมาใช้แล้วนะครับ แค่นั้นเองนะ ทีนี้เข้ามาแล้วถ้าเกิดว่ากราฟิกยังไม่สวยก็กดเข้ามาตรงขีดสามขีดด้านขวานะครับ แล้วก็มาที่รูปฟันเฟืองอันนี้นะครับ กดเข้ามานี่ กราฟิกจะอยู่อันนี้ครับอ่า นี่เห็นไหมปรับได้ หกสิบ เอฟ พี เอส ด้วยนะครับ ก็ปรับเอานะครับผม ภาษาก็จะเป็นเกาหลีหมดเลยนะ เออ นะ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศเลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่น เอ่อ เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ เปลี่ยนมานะครับ แล้วก็กด play เลยครับผม นี่ครับ ตัวเกมมันก็จะทำการจับคู่ให้กับเรานะครับ รอสักครู่หนึ่งนะ ตัวเกมคือแบบมันจะมีแบบว่าวงบีบเข้ามาเรื่อยๆด้วยนะครับ ใครอยู่รอดปลอดภัยเป็นทีมสุดท้ายก็ชนะไปนั่นเอง แค่นั้นนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะ อ่ะ รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ มาแล้วนี่ โอเค เนี่ย ตัวนี้ผมก็มีแล้วนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ อืม แต่ผมว่าจากที่ผมลองเล่นตัวนี้ไม่ค่อยโอเคอะนะ อยู่ที่ว่าเราจะชอบตัวไหนยังไงแค่นั้นเอง เออ มาครับ เข้ามาเลย มาแล้วนี่ โอเค ไปครับ ทีมเราก็จะเป็นคนเกาหลีหมดเลยนะ เออ ตัวเกมก็ถือว่าไม่ได้ปิงอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ถือว่าเล่นได้นะ อืม แล้วก็ไม่ต้องใช้ วี พี เอ็น นะครับ ทีนี้ออกมาเนี่ย เราจะเจอพวก creep พวกนี้เห็นไหม เราก็ทำการฆ่ามันครับผม เพื่อที่จะเอา อี เอ็กซ์ พี เนาะ ให้เลเวลมันอัพนะครับ อืม แล้วก็จะมีฝั่งตรงข้ามอยู่ด้วยนะ อยู่ในแผนที่นี่แหละนะครับ เออ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งคน ต้องฆ่ามันทิ้ง โอเคสวยครับผม อ่า คิวได้ครับ เราช่วยเพื่อนคิวไปเมื่อกี้ โอเค สวยงาม ชึบ โอเค อ่า ตรงนี้จะเป็นที่ที่จะให้เรามายืนแล้วก็สามารถอัพเลเวลได้นะ เนี่ย เดี๋ยวพอเต็มร้อยเนี่ยเลเวลจะอัพได้นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ level up แล้ว เออ ชึบ อุ๊ยอุ๊ยอ๋อ นึกว่า เอ้ย เจอคนแล้วนี่หว่า เราต้องมาจัดการมัน นี่แน่ จัดการมัน นี่ครับ นี่แน่ เรียบร้อย โอเค สวย ทีมผมได้อยู่ครับอันนี้ อุ้ย ไปไหนแล้ว เฮ้ย ไอตัวนี้ต้องช่วยเพื่อน นี่แน่ โดนแน่มึง เรียบร้อย สวย เฮ้ย ผมคิวได้ตัวหนึ่งว่ะ เออ แล้วถ้าเกิดว่าทีมเรายังอยู่รอดนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเราตายอะไรอย่างเงี้ยนะ เราสามารถมาเกิดใหม่ได้นะ เออ แค่นั้นแหละ ไป ไปครับ เหลืออีกกี่คนไม่รู้นะตอนนี้ มาครับผม อุ๊ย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 อ๋อ นึกว่า เอ่อ มีตัวไหนตามมานะครับ อ่า จัดไป โอเค เข้ามาเล่นตอนแรกๆก็อาจจะทำการเรียนรู้ skill นิดนึงนะครับ อืม ตั้งแต่ผมเล่นมาผมได้เคยได้แชมป์แค่ครั้งเดียวนะ เออ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยคนเยอะจังวะ นี่แน่ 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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย เพื่อน เรามาช่วยแล้วเพื่อน เพื่อน เรามาช่วยอยู่ อุ๊ยอุ๊ยตายหมดแล้ว เฮ้ยเค อุ้ย มันตามมา ตามมาติดๆเลยว่ะ เออ นี่แน่ ไอ้แน่ นี่แน่ อุ้ยอุ้ยวงบีบ วงบีบ นี่แน่ วงบีบ เอาครับเพื่อน เพื่อน โอ้ย ไม่ทัน เพื่อนอุตส่าห์เกิด เรียบร้อยครับ เมื่อกี้นี่คือถ้าเกิด เอ่อ ผมอยู่รอดปลอดภัยอ่ะ เพื่อนก็จะเกิดมาแล้วก็มาช่วยเราได้นะครับ แต่ว่าไม่ทันแล้วนะครับ ตายนะครับ ทีนี้ก็คือมันจะบอกอันดับเราเลยว่าเราได้อันดับที่เท่าไหร่ เออ อันนี้ก็คือเราดูทีมอื่นๆนะครับ ที่เขาอยู่กันแล้วนะครับ ก็คือเขายังไม่ตายอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ เนี่ยมันจะมีตัวนู้นตัวนี้นะครับ ให้เรามาทำการฆ่าได้นะ แล้วก็เพิ่ม damage เพิ่มอะไรก็ว่ากันไปอ่ะนะครับ ผมนี่ฮะ เขามาฆ่ากันแล้วนี่ดูดู ก็คงดูทีมอื่นเขาจัดการกันนะครับ นี่ฮะ ใครชนะนะครับ ก็จะแบบเนี่ย เออ ก็จะได้แชมป์ไปนะครับ ใครอยู่รอดปลอดภัย เออ ประมาณนั้นนะครับ ตัวเกมก็มีแค่นี้แหละนะครับ ที่จะให้เราได้เล่นนะครับ ใครสนใจก็แบบโหลดมาเล่นขำๆได้นะครับผม อืม อันนี้คือแบบว่าภาพอาจจะมีกระตุกบ้าง เพราะว่าผมเอ่อเล่นไปด้วยอัดไปด้วยในมือถือเครื่องเดียวกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของตัวละครบ้างนะครับ ตัวละครเนี่ยเราสามารถที่จะทำการอัปเกรดได้นะ กดเข้ามาดูที่ตัวละครนะครับเนี่ย มันจะขึ้นจุดแดงๆนี้มานะครับ ก็ลองกดเข้ามาดูนะครับ อ่า มันจะมีบอกอยู่ ถ้าคุณอัปเกรดได้เนี่ย คุณก็กดเข้ามาดูด้านล่างตรงนี้นะครับผม มันจะเป็นแบบเศษชิ้นส่วนตัวละครเนี่ยมาอัปเกรดได้ ก็กดอัปเกรดได้เลย เนี่ยฮะ เห็นไหม อืม ตัวไหนที่อัปเกรดได้ก็ลองดู นี่ฮะ อ่า นี่ครับ เห็นไหม อัพตามระดับ นี่แบบนี้ นี่ครับผม อัพไปเลยนะ ประมาณนั้นนะครับ ตัวละครก็ถือว่าเท่เหมือนกันนะ เออ แล้วก็ดูเมนูด้านบนนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูตัวละครเนาะ ต่อมา อันนี้จะเป็นเมนูแบบว่าให้เรามาใส่แบบขอเรียกเป็นรูนแล้วกันนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันใช่รูนหรือเปล่านะครับ สามารถที่จะทำการแบบกดอัพกงอัพเกรดกดเนี่ย มาทำการแบบทำเป็นรูนอันใหม่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เอาไปใส่กับตัวละครได้นะครับผม อืม ส่วนนี้จะเป็นเมนูการ add พง add เพื่อนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นซองจดหมายนะครับ แจกคงแจกของอะไรแล้วก็มารับให้เรียบร้อยนะฮะ อ่า อันนี้น่าจะเป็นการรับเศษชิ้นส่วนของตัวละคร เอ้ย เป็นตัวละครตัวใหม่นี่หว่า ไม่ใช่เศษชิ้นส่วนของตัวละครละ เดี๋ยวก่อน หาตัวละครตัวใหม่ดีกว่า เอาตัวไหนดี ตัวนี้เปล่า น่ารักดีนะครับ ผมไม่รู้หรอกว่ามันเก่งหรือไม่เก่งยังไงนะครับ แต่ละตัวอ่ะ จัดไปเอาตัวนี้เลยนะครับ อืม คือมันแจกเอามามาแจกนะครับ โอเค เรียบร้อย นี่ได้มาแล้วตัวใหม่นะฮะ กดเข้าไปดูซิ อัพได้ อ่า อัพเป็นเลเวลสองนะครับ มันจะเจ๋งแค่ไหนวะเนี่ย เออ เนี่ย กดเข้ามาดูที่ตัวละครนะครับ แล้วก็รับกงรับของรับนู่นนี่นั่นนะครับ เวลาเราเล่นเสร็จเนาะ อ่า มันจะมีของมาให้เรารับนะครับ นี่ กดรับเลย อ่า โอ้ยังไม่หมดเหรอ อ่า เรียบร้อยครับผม และอันนี้ก็ เอ่อ ในส่วนของเมนูด้านหน้าเนี่ย อ่า มันจะมีกล่องสองกล่องเห็นไหมฮะ เราสามารถมากดรับกล่องได้นะครับ เวลาเราเล่นเสร็จ นี่ เออ ก็เก็บสะสมไปเรื่อยครับตรงนี้นะ พอมันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วก็สามารถมากด อ่า รับกล่องได้แบบที่ผมรับเมื่อกี้เลยนะครับ อืม แล้วก็ตรงนี้ อ่า กดเข้ามาดู อันนี้เป็นแบบว่า เอ่อ จะเรียกว่าเป็นอะไรดีล่ะ คล้ายๆกับเกมอื่นๆน่ะนะครับ ที่เป็น แนวแบบต้องเสียเงินนะครับ ด้านบนก็คือ เสียเงินนะครับ ส่วนด้านล่างก็คือสายฟรีอ่ะนะครับ มารับของได้ ด้านบนมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วอะนะ นะครับผม ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่า กดเข้ามาดูตรงนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับ อันอื่นๆนะ ก็ลองเข้ามาดูๆแล้วกันนะครับ ผมคงไม่ได้ดูให้ทั้งหมดนะฮะ เอาบรรยากาศตัวเกมมาให้ดูคร่าวๆ เอ้ย เศษชิ้นส่วนตัวละคร กดรับได้ โอเค อ่า ตัวละครตัวนี้ผมว่าผมน่าจะอัพได้อีกหรือเปล่า อ๋อไม่ได้ ยังเศษชิ้นส่วนยังมีไม่ครบนะครับ อืม ก็คร่าวๆแค่นี้นะครับ สำหรับตัวเกมเนาะ ส่วนใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดเนี่ยผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับ มีอะไรสอบถามก็สามารถสอบถามได้นะ เออ ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็ผมเพิ่งมาเริ่มเล่นสำหรับเกมนี้เหมือนกันนะครับผม เอาล่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะ ว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีทุกคนครับผม